โอ้อยากไม่ได้ไม่ได้เลยก็ต้องได้มั่งแล้ววะ
เอ้ยอยู่หลังไหนบอกกูด้วยนะ
เออเอ้ยมีอยู่กระต๊อบหลังผู
เออเดี๋ยวกูตามไป
ใจเย็นนะน้องหญิง อย่าก่อนนะ อย่าทำอะไรนะคะ
ไร้เดียงสาอย่างนั้นเหรอ
กลัวแล้ว
มึงโกงกูงั้นเหรอ
กลัวค่ะพี่ทำฉัน
ไม่เคยมีท่า
ไม่เคยค่ะ
กูจะให้มึงรู้ไว้ ว่ารสชาติของโจรน่ะมันเป็นยังไง มาลวก
เอาแล้วครับ เฮ้ย
เสร็จกูเสร็จกู ไปเป็นของกูเดี๋ยวนี้ มา
โอ้โห โอ้โห
อะไรใช่ไหม
โอ้ย
มึงอย่าดิ้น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 
โอ้โห
โอ้ยแล้ว
ยิ่งมีน้อยอยู่นะ
อยู่เฉยๆไม่งั้นน้องมึงเละแน่
นี่ครับ ทำสนีไปหมดแล้ว เฮ้ย